เธอ หรือเธอบ่ฮู้จัก ว่าเขาคือคนรัก ของเธอ เธอ คือจังหน้าด้าน หน้า
ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งนะคะ
แหกคอ
สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะลูกคิดถึงแม่ไหมลูกมาหาแม่หน่อยแล้ว คนไหนอยากทำแบบแม่บ้างเนี่ย
ใจ ถ้าฉันลืมเขาปฏิเสธไป
วันนี้มาขายของค่ะ
นั้น แต่เขาบอกว่าเขา
เห็นไหม เนี่ยผมนะคะทั้งฟอกทั้งทำสีแต่ก็สวยได้เพราะตัวนี้ ขายดีมากและโคตรหอม นี่มาให้ดูแบบเฉยๆนะคะ นะถ้าเปิดทำเคมีเมื่อไหร่ก็ค่อยมาทำนะคะไฮไลท์กับสี มันหักหมดเลย ไปแล้วอุ้ย เสียงดีมาก เสียงดีอย่างนี้น่าจะไปเปิดคอนเสิร์ตนะคะ อ่ะเข้ามากดไลค์กดแชร์พี่หนิงหน่อยแล้วพี่หนิงขอแชร์หน่อยค่ะ เอาเข้ามาค่ะ วันนี้มาขายครีมเด้อ นะเขาบอกว่าแม่ค้าสวยมักจะขายครีมถูกต้องค่ะ <laughs> แม่ขายครีมขายอะไรคะ นะ ถ้าอยากให้พี่หนิงเจอหน้าพี่หนิงก็มาซอยผมค่ะ100 บาทค่ะนะเอาแค่100 เดียวพอนะคะไม่ต้องเยอะ นะวันนี้มาขายครีมนะแชร์เข้าไปทุกกลุ่มเลยนะคะแชร์ไปเลยจะไปกลุ่มไหนก็ได้นะคะนะวันนี้ไม่คุยเรื่องร้านทำผมนะคะคุยแต่เรื่องร้านครีมค่ะอยากขายครีมนะคนไหนที่ผมเสียผมช็อตนะคะ เชิญทางนี้ค่ะ คนไหนผมเสียคะเชิญทางนี้ค่ะ แม่มาแล้วนะลูก วันนี้แม่ทำสีแม่ไม่ใช่แม่ทำผมมาให้ดูเลยนะคะคนไหนที่อยากเป็นสายฝอ คนไหนอยากเปรี้ยวเยี่ยวราดนะคะ เนี่ยทำให้เป็นดูตัวอย่าง นึกว่าแม่มาแจกความสวย ต้องคนเข้ามาดูเยอะๆค่ะถ้า มีคนมาดูเยอะๆเดี๋ยวแจกอิมมากันแล้วนะคะตอนนี้แจกความสวยไม่ได้นะคะเขายังไม่ให้ทำ หากมีสองคนเท่านั้น ตายแล้วฉันร้องเพลงนี้ได้ยังไงเนี่ย กำลังฮิตใน TikTok นะคะ มันยัง เอาเข้ามาแล้วลูก แม่ แชร์จะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาคุยเรื่องร้านเสริมสวยนะคะแล้วก็ คุยเรื่องทรีทเมนต์ อยากได้ทรีทเมนต์เหรอคะ อยากได้ต้องให้มีคนเข้ามาดูเยอะๆลูกมันจะได้แบบชิงๆใช่ไหมใช้ดีใช่ไหมคะพี่หนิงรู้ว่าทรีทเมนต์พี่หนิงใช้ดีนะคะไม่มีใครโค่นได้ก็เพราะว่าทรีทเมนต์พี่หนิงดีจริงนะคะนะดีไม่จกตานะคะดีไม่ตอแหลนะคะใช้ดีมากจริงๆนะคะเดี๋ยวขอแชร์นิดนึงนะคะเดี๋ยวจะพูดถึงทรีทเมนต์ก่อนไปร้านเสริมสวยนะคะเพราะว่า ร้านเสริมสวยมีคนส่งข้อความมาเยอะมากนะว่าร้านเปิดใหม่นะคะนี่เปิดไฟแสดงสว่างแบบคาตาเลยนะคะร้านเสริมสวยเปิดแล้วนะคะเปิดตั้งแต่1กันยายนนะคะเขาคลายล็อกดาวน์แล้วนะคะร้านเสริมสวย Emmanuel Hair Studio นะคะเปิดทำการแล้วนะคะนะเปิดแล้ว เปิดตั้งแต่ เขาเรียกว่าอะไร1กันยายนนะคะอ่ะนะคะอ่ะคนไหนเข้ามานะคะ แม่มาแล้วลูก อ่ะคุยร้านเสริมสวยก่อนแป๊บนึงค่อยไปร้านไปครีมได้ไหมนะร้านเสริมสวยเปิดไฟสว่างนะคะจ้าขนาดนี้นะคะร้านเสริมสวยเปิดนะคะถ้าคนไหนจะเข้ามาใช้บริการกรุณาจองคิวนะคะแล้วต้องใส่แมสนะคะป่วยไม่รับนะคะป่วยไม่รับนะคะจองคิวมานะคะหรือโทรเข้าเบอร์มือถือ นะโทรเข้าเบอร์มือถือนะคะ087 825 62มือ6214โทรเข้ามาเลยจองคิวนะคะสระซอย100สระได60 บาทนะคะนะวันนี้แม่มาลุกสายฝอเลยนะคะลุกขึ้นมาทำไฮไลท์นะคะลุกขึ้นมาทำไฮไลท์โดยช่างนะคะนะช่างที่มีฝีมือก็คือนะคะช่างที่ร้านเสริมสวยนะคะนะมาทำไฮไลท์มาทำสีตัวเองนะแต่ยังไม่ได้เปิดบริการทำเคมีนะคะนะแต่เปิดบริการสระซอย100 บาทนะคะถ้าคนไหนมีอะไรเกี่ยวกับผมนะคะปรึกษาเกี่ยวกับการทำสีทำไฮไลท์ปรึกษาได้นะคะตอนนี้รับคำปรึกษาให้ส่งข้อความมาทางไลน์แอดนะคะแต่ถ้าคนไหนจะซื้อครีมซื้อได้เลยนะคะนะถ้าคนไหนที่อยากเข้ามาใช้บริการร้านพี่หนิงคือสระซอย100สระ100 บาทสระได60 บาทนะ นะสระเสร็จนะคะนวดหัวให้นะคะแถมซอยให้อีกต่างหากซอยเสร็จแถมไดให้อีกอ่ะคิด100เดียว คิด100 บาทพอ สระด้วยแถมนวดด้วยนะนวดหัวคนเรานะมันเครียดมากเลยโควิดรอบ4นะคะโคตรเครียดนะคะแถมนวดหัวให้ด้วยพี่หนิงเรียนการนวดหัวมานะคะนวดหัวแบบให้ผ่อนคลายนะคะนะนวดให้ด้วยนะคะเสร็จซอยแล้วก็ไดให้เสร็จสับเพียง100 บาทนะคะถ้าคนไหนที่จะมาใช้บริการตอนนี้ร้านเสริมสวย Emmanuel Hair Studio เปิดนะคะนะวันนี้พี่หนิงมาไลฟ์ดึกหน่อยนะคะพอเย็นหน่อยเพราะว่าติดภารกิจในการซอยผมนะเยอะหน่อยนะคะก็เลยซอยแบบซอยนะคะเว้นชั่วโมงเว้นชั่วโมงนะคะก็เลยไม่มีเวลาช่วงเช้าก็เลยมาไลฟ์ตอนเย็นเดี๋ยวก็หาว่าอุ๊ยพี่หนิงสัญญาไว้ว่าเดี๋ยวจะ จะมาไลฟ์ทุกวันไม่เห็นหน้าพี่หนิงเลยอ่ะนอนไม่หลับนะคะไม่มีคนประชดประชันแดกดันอะไรประมาณนี้นะคะก็นะก็ต้องมาหากินบ้างนะคะไลฟ์อย่างเดียวไม่ได้นะคะต้องใช้มือในการทำมาหากินนะคะก็ต้องซอยนะคะซอยผมนะซอยผมนะคะไม่ใช่ซอยถี่นะคะนะซอยผมค่ะสะซอย100 บาทสระด้วยนวดหัวฟรีให้ด้วยแถมตัดให้ด้วยแถมไดให้ด้วยเอาแค่100 บาทพอแค่นั้นพอยุคโควิดไม่ต้องเยอะยุคเขายากหมากแพงนะเงินจะแดกยังไม่มีเลยนะคะมีเงินมาทำผมก็เอาคิดแค่100 เดียวนะคะนะพอคนไหนมาใช้บริการพี่หนิงแล้วนะคะบอกไว้เลยนะเวลาเขาเปิดทำเคมีนะมาใช้บริการอย่างอื่นด้วยนะ ไม่ใช่ว่าโอ้โห สะซอย100 บาทถูกนะเวลาเขาเปิดให้ทำเคมีรัฐบาลคลายล็อกดาวน์ทำเคมีก็มายืดมาทำสีมาอบไอ้น้ำกับพี่หนิงบ้างนะคะตอนนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะก็ช่วยเหลือกันไปนะคะสะซอย100 บาทพี่หนิงก็พออยู่ได้นิดๆหน่อยๆก็โอเคอะนะก็โอเคอะนะอ่ะนะคะคนอันนี้ มาให้ดูผมตัวเองนะมีคนถามข้อความส่งข้อความมาเยอะมากว่าพี่หนิงคะ การทำไฮไลท์สีขาวที่พี่หนิงชอบลงรูปน่ะผมเสียไหมดูผมพี่หนิงสิ ไม่เสีย การทำไฮไลท์การฟอกผมการทำสีผมการยืดผมผมไม่เสียนะคะขึ้นอยู่กับการดูแลนะคะขึ้นอยู่กับการดูแลดูผมพี่หนิงให้ดูเป็นตัวอย่าง ครั้งที่แล้วไม่มีไฮไลท์นะคะคุณลูกค้าขา ครั้งนี้แม่ทำไฮไลท์ค่ะ ผมแม่ยาวถึงตูดนะคะคุณลูกค้าขา นะเพื่อนๆผมแม่ยาวถึงตูดค่ะ อันนี้ทำไฮไลท์ฟอกผมทำไฮไลท์ทำสีผมนะคะผมไม่เสียนะคะเพราะใช้อิมมาขายเลยนะคะนะคนสวยมักจะขายครีมถูกต้องค่ะนะคะนะอิมมา Emmanuel Hair Spa Detox แว็กเงาคนไหนนะคะ ทำเคมี ฟอกผมนะคนไหนที่อยากจะก้าวข้ามประตูบ้านนะคะแล้วอยากเปลี่ยนลุคเป็นสายฝอนะคะมาทางนี้คนไหนอยากเปลี่ยนลุคเป็นสายฝอเดี๋ยวเขาเปิดประเทศนะโควิดยังไงมันก็ต้องอยู่กับเราไปอีกนานเราต้องใช้ชีวิตอยู่กับโควิดนะคะเดี๋ยวเขาเปิดประเทศทุกคนฉีดวัคซีนเรียบร้อยนะคะนะมีผัวต่างชาติได้แน่นอนนะคะคนไหนที่อยากเปลี่ยนลุคเป็นสายฝอ นะสีพี่หนิงก็ฝอแล้วนะต้องฟอกผมต้องทำสีต้องทำไฮไลท์แน่นอนนะคะพี่หนิงอยากจะบอกว่าอิมมานี่มาขายครีมนะคะ ครีมบำรุงเส้นผมนะขายได้นะขายได้นะคะ <laughs> นะขายครีมบำรุงเส้นผมนะคะนะคนไหนที่อยากเปลี่ยนลุคเป็นสายฝอนะคะต้องฟอกผมแน่นอนต้องทำสีทำไฮไลท์แน่นอนนะคะนะคุณฟอกผมคุณทำไฮไลท์คุณยืดผมทำสีทำไฮไลท์นู่นนี่นะคะทำไมถึงผมพี่หนิงไม่เสีย ไม่ชี้ฟูไม่เสียไม่ช็อตไม่แตกปลายไม่อะไรทั้งนั้นพี่หนิงมีตัวช่วย อิมมานะคะอิมมานะคะนะมีสารสกัดจากเคราตินด้วยนะ คนไหนที่แบบ ผมเสียเยอะๆนะคะตัวนี้มีสารสกัดจากเคราตินด้วยทำไมพี่หนิงไม่ค่อยพูดเรื่องเคราตินนะเพราะว่า อยากจะแบบว่ามัน mix อะบางทีก็ลืม นะมีสารสกัดเคราตินแว็กเงา เคลือบเงาเขาเรียกเคลือบเงาเคลือบแก้วอะไรนั่นแหละนะแต่ภาษาช่างอย่างพี่เขาเรียกแว็กเงานะมีสารสกัดจากการแว็กเงาเคราตินสปา แล้วก็ดีท็อกเข้าไปนะคะมัน mix อยู่ในตัวนี้มันเลยดีนะคะสำหรับคนไหนที่ฟอกผมมานะอยากให้ผมสวยเรียบตรงไม่ชี้ฟูไม่แตกปลายไม่พันกันไม่ติดมือไม่แบบติดอย่างเงี้ยติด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 อย่างเงี้ยเขาเรียกผมติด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 อย่างเงี้ยนะเนี่ยติดอย่างเงี้ยอันนี้ทำไฮไลท์แบบนะเพิ่งฟอกแล้วทำสีมาแต่สีมันไม่ฝออ่ะมันไม่ฝอมันไม่โดนมันไม่จี๊ดมันแบบเวลาไปไหนมันอยากให้ คนเห็นแล้วแบบจึ้งอ่ะจึ้งอ่ะเห็นแบบอุ้ย ใช่อ่ะมันจึ้งอ่ะนะคะมันจึ้งอ่ะนะคะจึ้งอ่ะลูกค้าใส่แมสมาลูกค้ามาใส่แมสทำอะไรคะอ้าวประจำนี่ไปลูก
ไม่ไม่มานานเลย
ทำอะไรอบไอ้น้ำ
ไม่ไอ้ ผมขยับขึ้นให้ได้ป่ะผมต่อ แล้วก็ออกไปน้ำด้วยนะ
ได้อ่ะนั่งเลยค่ะถอดผมนะคะ อ่ะ
แล้วก็ต่อขึ้นต่อ
นะ ลูกค้าประจำพี่หนิงมาแล้ว
ไม่ได้มานานหลายเดือน
ถอด เดี๋ยวอบไอ้น้ำหน่อยเดี๋ยวพี่หนิงขอไปไลฟ์ฝั่งนู้นถอดผมก่อนเดี๋ยวพี่หนิงดูก่อน บีอยู่ไหน ลูกค้ามานะคะพี่หนิงไม่สามารถอยู่ได้เพราะว่าพี่หนิงไม่ได้ใส่แมสนะคะ เอาเป็นว่านะคะวันนี้พี่หนิงมาโปรโมชั่นเลยเดี๋ยวกล้องหลังนะ สำหรับคนไหนนะคะที่นะคะผมเสียจากการทำเคมีจากการยืดนะคะฟอกนะเปลี่ยนลุคจาก เป็นสายฝอนะคะพี่หนิงขาย1กระปุก299 4กระปุก 1,000 จัดส่งฟรีทั่วประเทศนะจัดส่งฟรีทั่วประเทศเลยนะคะนะ1กระปุก299นะคะฝากไว้เลยนะคะกดไลค์กดแชร์นะร้านเสริมสวยเปิดนะคะสะซอย100 บาทนะคะนะดูก่อนโอ้โหเปลี่ยนลุคเป็นสายฝอเยี่ยวราดมาก นะรู้อย่างนี้น่าจะเปลี่ยนตั้งนานแล้วนะคะอันนี้ทำให้ปกติก็จะทำสีสว่างมากอันนี้แม่ก็เพิ่งทำไฮไลท์มานะคะก็อยากจะให้ทุกคนบอกว่าดูนะคะดูสีเห็นไหม โอ้โห นะคะดูให้เป็นแนวทางนะคะถ้าเปิดทำเคมีเมื่อไหร่มาเลยนะเปิดทำเคมีเมื่อไหร่นะพี่หนิงคิดว่าไม่เกินกลางเดือนนี่นะถ้าได้เปิดทำเคมีมาเลยนะคุณลูกค้าขาไฮไลท์สีเนี่ยจัดเหมือนแม่ได้เลยเปรี้ยวมากเปลี่ยนลุคแบบโอ้โห แจ่มมากนะคะร้านเสริมสวยยังเปิด8 โมงปิด2 ทุ่มอยู่นะคะเปิดเขาเรียกว่าอะไร เปิด8 โมงปิด2 ทุ่มตอนนี้ล็อกดาวน์อยู่เด้ออ่ะเดี๋ยวพี่หนิงไปก่อนเดี๋ยวพี่หนิงจะไปคุยกับลูกค้าเรื่องตัดผมนะคะลูกค้าจะมาตัดผมนะคะเขาไม่ให้คนอื่นตัดด้วยจะให้พี่หนิงตัดด้วยนะคะตัด100ค่ะสระซอย100 บาทสระด้วย นวดหัวด้วย100ถ้าคนไหนที่จะมาซื้อครีมได้นะคะหน้าร้าน1กระปุก299 4 กระปุก 1,000 มีเก็บเงินปลายทางจัดส่งฟรีด้วยนะคะโอ้มาไล่แค่นี้เองนะ นะคะเดี๋ยวขอไปทำงานก่อนนะคะนะช่วงนี้ร้อนเงินนะคะนะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะเอาดูพี่หนิงก่อน นะ เนี่ยดูพี่หนิงก่อนนะคะใครอยากเปลี่ยนลุคอยากทำไฮไลท์อยากทำสีจับๆดูพี่หนิงเป็นตัวอย่างนะคะไม่ต้องดูในวิดีโอหรอกเนี่ยเห็นแบบไลฟ์สดแบบจะๆเลย นะปังๆเลย โอเคนะคะเดี๋ยวเจอกันนะคะเนี่ยพี่หนิงทำไฮไลท์ขาวทำสีผมบอลสว่างโคตรสวยสายฟงสายฝอสายกงสายเกาสายแฟชั่นดูพี่หนิงค่ะ เปรี้ยวเยี่ยวลาดเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ